สวัสดีค่ะทุกๆคน ถ้าเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะคะ วันนี้ stream Identity อีกแล้ว จุกไม่เก่งแต่อยากโชว์
A few moments later.
เดี๋ยวจะตายแล้วเหรอ ไม่
อ่า
ไม่จริงเต้
ความหวังสุดท้าย
ไม่ผมนึก
อะไรเนี่ยทีมแบบ
ไปซะละ
ว่าช่วย
ทีมไก่กามาก
ผมนึกว่า
ขอแก้ข่าวก่อนว่าก่อนที่จะ stream เนี่ยเล่นกันดีมาก มันเพิ่งจะมายับเยินตอนโชว์ชาวบ้านเนี่ย
ไม่จริง
อ่ะบิน
ไหนเล่นคลื่น
อันนี้เราจะเรียกว่าเป็นนัดซ้อมมือละกัน stream ทำขายหน้าซะแล้ว <laughs> มีคนเม้นบอก stream ทำขายหน้าซะแล้ว เดี๋ยวมันไม่เห็นมันไม่เห็น
เดี๋ยวให้มันเดินตามวาร์ปไป
มันไม่เห็นซะที่ไหนแล้วอู้ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นอ้า
อยู่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวมันอ้อมมามันอ้อมมา
เห็น
โดนทุบ อูปีนช้ามากอะตัวเนี้ย
สุสานปะ
ไม่จริงไม่จริง
โอเค
อยากให้พี่เล่นแพทริเซียแพทริเซียนี่ตัวอะไรนะคะพี่อุ่น
แม่มดค่ะแม่มดที่นั่งเก้าอี้อยู่ตอนนี้เลยค่ะ
อ๋อ
ขยะ
<laughs>
นี่
ไม่เต้ไม่จริง
ไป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 ลุกเองได้แล้วพี่ไปลุก
ไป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 
ไปเร็ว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 เต้ไปเร็วไปเร็ว
อยู่ไหนวะเนี่ย
ไปเต้ไปไป
อ้าว ไปอยู่พี่
เต้เข้าไปเต้ครั้งสุดท้ายแล้วเต้ต้องหนีแล้วต้องไปแล้ว
แบะแบะแบะฮัน
เหนื่อย
เย
เตอร์ไปแล้ว
มาก
้ไม่ช่วยใครนะ
พี่ผมหมดนะครับ
ไม่ช่วยใครแล้วไม่จุกด้วยนะจะบอกให้ นี่คืออะไรเนี่ย นี่คืออะไร เอ้ยมันกลับมามันกลับมา มันกลับมาตี
เออครับ
อ้อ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  อุ้ย
เออ
โดนแล้วว่ะโดนแล้วว่ะโดนแล้วว่ะ
เต้เต้วิ่งแถวแถวเป่าเป้ยพี่จะเปิดวาร์
เต้ เต้อย่าทำให้พี่ตาย
ประยะหนึ่ง
เต้พี่ต้องไม่ตายเต้พี่ต้องเป็นอมตะแล้วใครมาเปิดวาร์ปตอนนี้เนี่ย
เอ้ากดผิด <laughs> จะเปิดให้เต้ไปโดนเป่าเป้ยวะ
อุ้ยอุ้ย
โชคดีนะเป่าเป้ย
หัวใจจะวายเมื่อก่อนกลัวฮันเกมนี้จนไม่กล้าเล่นแอบในตู้แล้วลบเกมเลยเดี๋ยว
What?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แอบในตู้แล้วลบเกม perk ยังไม่เต็มเหรอคะ perk เท่าไหร่แล้ว perk เต็มค่ะแต่คนเล่นอ่ะไม่เต็ม หัวใจมันเต้นๆอ๋อตามพี่อุ่นเหรอพี่อุ่นจะเอ๋แล้วนะพี่อุ่น
อยู่ไหนวะ
ไม่มันอยู่ข้างหน้าพี่อุ่นอย่าไปทางนั้น
ไหน เออ
ตอนแรกมันไม่เห็นหรอกมันเห็นตอนพับไม้นี่แหละ ตาน้องนางนั้นแดงกว่าใคร
มันเฝ้าอยู่อ่ะ
เอ้า
พี่อุ่นพี่อุ่นพี่อุ่น
ออก ออกไปเลยอะ
นี่เนี่ย อะไร
พี่อุ่นพี่อุ่นรอมันหายตาแดงนี่แหละนี่แหละ
อยู่ไหนอะ
นั่นไงดูมันเป็นนั่นไงเราอุ้ยอุ้ยมันบิงมามันวิ่งมา
โอ้ยอยากช่วยผู้ใหญ่ อยากช่วยผู้อย่างอ่ะเดี๋ยวนะยังไม่อยากออกอ่ะเธอปล่อยฉันออกไปก่อน
อุ้ยไม่ได้แล้วพี่อ้น
ผู้หลังผู้ใหญ่จะลุกได้แล้วมั้งเพราะว่าเขาน่าจะ
ทุก <laughs> คนทิ้ง
หัวใจจะวาย
ลุกเอง
ผู้อย่าง
เขาน่าจะยุกเองได้
ทุกคนทิ้งผู้อย่างหมดเลยอ่ะอะไรกันเนี่ย
ผู้อย่างยุกเองแล้ว เอ้า
เดอะแบกของทั้งเกมในที่สุดเขาก็ถูกทิ้งอยู่เพียงลำพัง
ทำไมเราถึงทำอย่างนี้กับลูกเพจเดี๋ยว
ทำไมเราเป็นคนอย่างนี้
ปล่อยเขา
เอ้ยอย่างนี้เขาออกได้เขาออกได้
อุ้ยเขามีนก
อุ้ย สุดยอดเลยโอ้ตบมือตบมือโอ้สุด
โอ้ตัวจริง
ตบมือ
ตัวจริงเรื่อง
ยอดเลย
สุดยอด
ปิ้งย่างพี่
ค่ะสุด
สุดยอด
ยอดไปเลย
ยอดเลยค่ะสุดยอดจริงตานี้
นี่ถ้าตัดภาพคนสุดท้ายเป็นเรานี่คือไม่รอด
MVP โอเค เมื่อกี้ผู้อย่างเดอะแบกของเราต้องไปอ่านหนังสือต่อแล้วขอบคุณมากๆถ้าเมื่อกี้เล่นไก่ขอโทษด้วยนะคะ <laughs> คือคนที่ต้องขอโทษคือเราหรือเปล่า <laughs> หน้าไม่อายจริงเลยเรา
พี่อยากไปฝั่งนู้นน่ะฝั่ง
ตอนนี้
โอ้โหเอา
อุ้ยเดี๋ยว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 ทุกคนเดี๋ยว
Run.
เอ้า
อย่าทำอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณณัฐวุฒิเดี๋ยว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  เดี๋ยวอย่าทำฉัน
สบาย น่าสงสารนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะปวดอ่ะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า
เดี๋ยวบอกเปอร์
มีอูฉาง
เยอะ
เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
เป็นเพื่อนเดี๋ยว ใครนั่งหลบอยู่นี่ โอ๊ยกดบีนทำไมวะ
I believe I can fly.
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเก็บเอาเธอนี่
ผม
แล้วยัง ปีนกลับมาด้วยนะ
เสียอาการ
บ้าแล้วเปล่าเนี่ย
เสียอาการ
เสียอาการเสียอาการ ตกใจแล้วเสียอาการคือปีนกลับไปอ่ะรอดคือปีนไปอ่ะรอดแล้วแล้วปีนกลับมาอีกรอบหนึ่งเพื่อ ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
Help me! Help me!
เต้เต้โดนทุบแล้วเต้
อ๋อ
เออ
เต้อูฉางมาแล้วเต้เต้อูฉาง
เอาเดี๋ยวเหลือผมคนเดียวเหลือผมคนเดียว
มันมาสองคนแล้วเต้มันเดินมาอย่างกับบอยแบนด์แล้วเต้
โอ๊ย
โอ้ยเรียบร้อย
มอบเลย
เดี๋ยวเราจะบล็อกเพื่อนที่เล่นฮันเก่ง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น นี่คืออะไรอ่ะอันนี้เอาไว้ทำอะไร ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยพี่ด้วย
คุกกี้มาช่วย
ใครก็ได้ช่วยพี่ด้วย ตายก็ได้มะ
ฝั่งนู้นเขาชุลมุนกันน่าดูเลย
โอ้โหไม่
เรามัวแต่เกาหลังกันอยู่ตรงนี้
มีใครช่วย วิ่งหน้าตั้งเลยไม่สนเว้ย
เอ้ยยิงแตก
พายุใช้ warp ได้เด้อแล้วก็เพิ่งบอกนี่ก็
ไม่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 
warp ไปเจอ hunter เลย
เออ
มัน เฮ้ยทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ <laughs> ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
พี่
นี่เอาเราไปส่ง เอาเราไปส่งที่หลุมดีเธอ เอาเราไปส่งหลุมดีเธอ หัวใจของเธอมันจะงดงามเหลือเกิน หลุมอยู่ไหนเรา
หุยรอดเฮ้ย
หลุมอยู่ไหนเราไม่เขาเดินหาหลุมกันอยู่หรือเปล่าอย่าตีมาค่ะ
เขาปล่อยเขาปล่อย
อยู่ไหนอะหลุมอยู่ไหนอะ
hunter เขาปานีแล้วเนี่ยเขาเดินเป็นเพื่อนเฉยๆมา
คือ เหลือคนสุดท้ายเอาไว้ทรมานนี้มันโคตรแบบโคตรปวดร้าวหัวใจเลยอะ
ส่งมาส่ง
เข้าไปเลยพี่รถไฟชนพี่รถไฟรถไฟ
อ่ะ
<laughs> แล้วทำไมต้องมาใช้ชีวิตอย่างนี้เนี่ย
ไม่มีอ่ะนี่ไงพี่
ไหนอะหลุม
เสร็จแล้ว
นี่ไงนี่
อ๋อนี่โหผู้รอด
เย่
ได้รับความปราณีอ่ะ
ไม่ใช่คะแนนสงสารนะคะแนนสมเพชเฮ้ยตาสุดท้ายละจริงๆละตาสุดท้ายเมื่อกี้ลองสุดท้ายเดี๋ยวนักโทษนักโทษไวไปนักโทษ <laughs> นักโทษ
เอาอีกแล้ว เฮ้ย
hunter บอกเลย
อ๋อครับ
พี่อยู่ตรงไหน
นะคะไม่เข้มข้นเราไม่นอนบอกแค่นี้ <laughs> ซื้อปืนหน่อยแล้วกัน โอเค อ่ะ จัดไปอย่าให้เสีย อ่ะฮะอเวสอเวส โอ้ยทำไงดีอะทำไงดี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 
จะถึงนะจะถึงนะ5 4 3โอ้โห
โอ้โหย
อืม
โอ้โห โอ้โหผู้กล้าเขามาแล้วเขามากระเด็นอยู่ตรงหน้า
เออ
<laughs> เขามาแล้วและเขามากระเด็นอยู่ตรงนี้
พี่ยูจูเก่งอยู่นะ ผมนั่งดูกันอยู่
เป็นไงไม่เข้มข้นเราไม่นอน
นี่ไงอันนิวคนสุดท้ายแล้วนี่ไงพี่ สมใจอยากแล้ว <laughs> อยากนั่งคนสุดท้าย
สมใจอยาก ไม่ใช่คนรอดนะแค่ตายคนสุดท้าย
อย่าเป็นคนท้ายๆ